โอ้มองลงไปข้างล่าง ประมาณ 20 เมตร สะพานข้างล่างเขากำลังปรับปรุงก็เลยปิด เราก็มาเดินอยู่สะพานที่สอง สูงขึ้นมาอีกข้างหน้ามองไปเห็นเฟิร์นข้าหลวง เกาะบนต้นไม้ สูงมากนะคะ ต้นนั้นประมาณ 20 เมตร ต้นนี้ก็สูงต่ำลงมาหน่อยก็ประมาณ 5 เมตรขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นความ พิเศษจะพูดว่ายังไง มองไปข้างบนเป็นภูเขาสูง เป็นหน้าผา คือมีเฟิร์นหลากหลายสายพันธุ์ แต่ว่าที่เด่นสุดก็คือเฟิร์นข้าหลวง เนี่ยค่ะ ก็ตามหิน สวยงามมากนี่ขนาดเป็นไม่ใช่หน้าฝนนะคะ ไม่ใช่หน้าสปริง ฝนไม่ค่อยตก เฟิร์นข้าหลวงก็ยังงามอยู่ช่วงนี้เป็นหน้าหนาว วันนี้ 10 องศาอุณหภูมิ บริเวณเส้นทางที่จะเดินไปถึงน้ำตก พอดี อ๋อสามารถเดินไปได้ ตอนแรกคิดว่าเขาปิด ตอนแรกคิดว่าเขาปิดเส้นทาง เนี่ย เขาปิดทางเดียว นี่เฟิร์นข้าหลวงสวยๆ สวยมากเฟิร์นข้าหลวงเกาะบนต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะมุมนี้ โอ้โหสุดยอดมาก เต็มเลยนะคะเต็มเลย สูงประมาณ 20 เมตรเลยต้นนี้หลายกอเลยค่ะ โอ้โห ข้างหน้าเป็นหน้าผาเป็นภูเขา สูง บริเวณนี้เป็นหน้าผา โอ้โหข้างล่างเฟิร์นข้าหลวงเต็มไปหมด เสียดายโทรศัพท์วันนี้แสงแบบ ไม่เห็นความเขียวของต้นไม้เลย เป็นเพราะอะไรเนาะ เนี่ยเฟิร์นข้าหลวงต้นนี้ อยู่บนโขดหิน สวยงามมาก กำลังเดินไปบริเวณน้ำตก น้ำตกไม่ได้เป็นน้ำตกใหญ่นะคะ แต่ว่า บริเวณโดยรอบพื้นป่า ความเขียวขจี ความสวยงามของเฟิร์นหลากหลายสายพันธุ์ ข้างล่างก็มีทางเดิน